สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ตามดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศี ดาวราหูโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินได้ชื่อว่าเป็นดาวราหูค้นทรัพย์ ตามตำรากล่าวไว้ว่าให้โทษร้ายนักด้านการเงินสำหรับดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์แต่ดาวราหูก็มีทั้งด้านดีและด้านร้าย ถ้าให้คุณก็ให้คุณอนันต์แต่ถ้าให้โทษก็ให้โทษอย่างมหันต์ ดาวราหูเป็นดาวที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวมัวเมา ดาวอบายมุขดาวนักเลงสำหรับด้านร้ายของดาวราหูค้นทรัพย์คือการค้นทรัพย์ของเราไปให้ผู้อื่นแต่ด้านดีก็คือการค้นทรัพย์ผู้อื่นมาให้เรา ดังนั้นถ้ามีเงินทองก็รีบนำไปลงทุนหารายได้ด้านอื่นเสียอย่าเก็บไว้กับตัวมากนักแกล้งทำเป็นคนไม่มีเงินดาวราหูก็จะค้นทรัพย์มาให้แต่การที่ดาวราหูเป็นดาวใหญ่ ทรัพย์ที่ได้มามักจะเป็นทรัพย์สินเงินทองก้อนโตอย่างคาดไม่ถึงสามารถจะพลิกชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดฝัน แต่ถ้าเราทำตัวปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจ เที่ยวเตร่บันเทิงเริงรมสัมมเรเทเมา ใจใหญ่ใจปั้มเล่นการพนันใช้เงินมือเติบด้านร้ายก็จะตกแก่เราครับ ดังนั้นจึงอย่าปล่อยให้อิทธิพลของดาวราหูครอบงำจิตใจได้ก็จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก และระยะนี้ดาวราหูยังเป็นดาวศูนยพาหะซึ่งให้คุณด้านการเงินอีกทั้งดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนแห่งการเงินก็มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและยังเป็นอุดมเกณฑ์ดังนั้นจึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะให้คุณอนันต์แก่เจ้าชะตา ชาวลัคนาราศีกุมภ์อย่าได้วิตกกังวลครับวางใจได้ ดาวราหูอยู่ในทิศทางที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตาแน่ๆ ตลอดปีนี้ทั้งปีทำตัวให้ดีรับรองไม่ผิดหวัง อาจจะร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ครับ สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์มีแนวโน้มที่ดีแก่ดวงชะตาดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะส่งผลดีผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่สามสิบเมษายน ดาวพฤหัส ดาวแห่งการเงินย้ายราศี โคจรสถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวมฤตยูเจ้าเรือนตนุ ระยะนี้ด้านการเงินยังอยู่ในสภาวะที่ดีอย่างต่อเนื่องมาจากต้นปี และช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ ญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะร่วมมือและสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ระยะนี้ธุรกิจด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการหาเงิน ด้านการเงินอาจมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดี การลงทุนด้านธุรกิจการเงินช่วงกลางปีนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีดังหวัง สรุปด้านการเงินช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอังคาร สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงิน ระยะนี้ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับการเงิน เกี่ยวกับด้านการหมุนเงิน จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การค้าขายและอาชีพการงานต่างๆ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง เจ้าชะตามักมองเห็นลู่ทางด้านการงานได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาด และมักมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่เสมอๆ ช่วงหลังวันที่สองมิถุนายน ไปจนตลอดสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆ จะได้ทำงานและร่วมลงทุนกับมิตรสหายพี่น้อง และร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคน และประสบผลสำเร็จด้านผลงาน เป็นที่นิยมชมชอบของสังคมและผู้คนทั่วไป อีกทั้งช่วงที่ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพพันธุ ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐาน ผู้ประกอบการค้าขายจะมีกิจการเป็นของตนเองด้านธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอาทิตย์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักพอมีเกณฑ์ที่ดีอยู่บ้าง ระยะนี้จะได้พบรักที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่คาดคิดจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่เห็นกันอยู่ทุกวันและไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะได้รักกันมาก่อนหรือเป็นคนที่เพื่อนฝูงมิตรสหายแนะนำให้ได้รู้จัก พบเจอโดยบังเอิญระหว่างการทำธุรกิจด้านการงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักก็ยังดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันบ้าง ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยตามปกติชีวิตประจำวัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับจะได้พบความรักที่มั่นคงถาวรซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน คนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินเป็นหลักเป็นฐานและอาชีพการงานดีเป็นคนที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือหามาให้ แต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ญาติพ่อแม่พี่น้องจะชื่นชมและให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาด้านความรักเป็นอย่างดี ระยะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาอาจจะได้บุตรธิดาในช่วงนี้ครับสำหรับผู้ที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาจะพึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัติตนต่อบุพการีเป็นอย่างดี ระยะวันที่สองสิงหาคมไปจนตลอดเดือนสิงหาคม สำหรับคนโสดดาวแห่งความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะได้พบรักแท้คู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนแต่งงานแล้วจะมีหลักมีฐานสมบัติมั่นคงถาวรและจะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วชีวิตรักจะมีความสุขสดใสหวานชื่นเป็นอย่างมาก เพราะจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักทำมาหากินสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมากทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขกับผลประโยชน์ที่ได้รับ ชีวิตรักและครอบครัวจะราบรื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี สรุปด้านความรักช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์และเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสดาวแห่งโชคลาภย้ายราศียกเข้าสู่ราศีพฤษภ สถิตภพพันธุเป็นดาวปทุมเกณฑ์ช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่ทั้งด้านการเงินและด้านการงานและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศและมักจะมีโชคอยู่เสมอๆอีกทั้งจะมีโชคด้านอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบการซื้อมาขายไปหรือการจัดสรรที่ดินและจะมีโชคในด้านทรัพย์สินที่ดินบ้านช่องอาคารร้านค้าวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านทรัพย์สินเงินทองระยะนี้อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินที่อยู่อาศัยใหม่ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม วันที่สิบสามกรกฎาคมไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและโชคจากธุรกิจการงานด้านต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิด สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ